ตอนนี้ก็ กำลังสีข้าวนะครับ สีข้าวเครื่องสีข้าวขนาดเล็ก เครื่องสีข้าวในชุมชนนะครับเครื่องสีข้าวในครัวเรือนนะครับ แต่น่าจะเป็นในครัวเรือนมากกว่านะครับในชุมชนก็คงเป็นขนาดใหญ่นะ อันนี้ก็เป็นเครื่องสีข้าวในครัวเรือนนะครับซึ่ง เราสามารถที่จะ สีคนเดียวได้นะครับ ก็น่าจะสะดวกดีนะครับนะ สะดวกดีข้าวก็ ไหลออกมาดีนะฮะ อันนี้ก็เป็นข้าวข้าวที่หนึ่งนะครับ ข้าวที่หนึ่ง อันนี้ข้าวที่สองครับอันนี้ก็เป็นข้าวที่สาม ส่วนอันนี้ก็เป็นรำนะครับทั้งรำทั้งแกลบรวมกัน ทั้งรำอ่อนรำละเอียดนะครับรวมกัน อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องสีข้าวนะ ก็ พวก ข้าวที่สองข้าวที่สามนี่ก็ สามารถเอาไว้เลี้ยงไก่ได้นะครับเลี้ยงเป็ดได้นะครับ ส่วนทั้งรำทั้ง แกลบอันนี้ก็เอาไว้ผสมอาหารให้วัวได้นะครับ อันนี้ก็น่าจะมีติดไว้ในครัวเรือนทุกครัวเรือนนะครับ วันนี้ก็พอดีข้าวสารหมดนะก็เลยต้องมาสี ข้าวนะครับ สีข้าว เป็นการพึ่งตนเองนะฮะเรามี ข้าวเราก็ควรจะมีโรงสีนะครับ ก็สนับสนุนให้พี่น้องในชุมชน ในครัวเรือนได้มีโรงสีขนาดเล็กนะฮะ ลูกหลานใครมีกำลังก็ควรที่จะซื้อไว้ให้กับ คุณพ่อคุณแม่นะฮะได้ใช้ ก็เป็นการได้ใช้ประโยชน์ทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นข้าว ข้าวที่สองข้าวที่สาม นะครับหรือว่ารำนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาไว้เลี้ยง เป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวเราได้นะครับอันนี้นะครับโรงสีในครัวเรือน